บาร์กำลังใกล้สิปิดแล้วพี่น้อง เหลือเวลาแค่นาทีสองนาทีก็ปิดบาร์แล้ว แขกก็มาล้อมมาแล้มพี่น้อง แขกเริ่มทยอยขึ้นแล้ว หลายแล้ว <coughs> ช่วงแขกหลายๆ ยายทิพย์ก็บ่ได้มีเวลาถ่ายพี่น้อง ห่วงขายของ บ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง มื้อนี้วันฮาโลวีนแขกหลายหลายพี่น้อง อันนี้เขาเจ้าทยอยใกล้สิกลับหมดแล้ว ปิดร้านแล้ว
يلا يلا.
นึกว่าจะถ่ายอะไร
หืม
ถ่ายเก็บไว้เหรอ
ถ่ายคลิปลงยูทูบ ปิดแล้วพี่น้อง ปิดบาร์แล้ว แขกยังเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย แขกยังเต็มอยู่ ฮาโลวีนพี่น้องเอ้ย ฮาโลวีน วันฮาโลวีน แขกหลายหลายมื้อนี้พี่น้องเอ้ย แขกจักมาแต่ไสกะด้อกะเดี้ย แขกหลายคัก
ดอกไม้ครับดอกไม้ครับเก็บตกเก็บตกรอบดึกครับ
โอ้ เก็บตกเก็บตกมีแต่สีสวยๆแท้
สีสวยครับเด้อ
มีแต่สีแจ่มๆแท้
ฟังนี่คุยกับฝรั่งอยู่ ฮะ วิเจนละ
บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศตอนปิดบาร์แขกติดลมแขกยังบ่ทันได้กลับดอกพี่น้องเอ้ย แขกติดลมอยู่แขกยังบ่ทันได้กลับ กลับ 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 เออ <laughs> สิย้ายบ้านบ่ เฮือนหลังนี่ <laughs> คือของหลายแท้ สิย้ายบ้าน
โตนให้ อย่าปากดังเด้อ
เออ อย่าเว้าแฮง อย่าเว้าแฮง
อย่าปาก เอาโลด ย่าง ย่างเห็น
ต่างอีกสิ
เออ ย่างสวนกับยายทิพย์ไปได้ อย่าปาก อย่าปาก
เอาสิออกมาจะสิว่าพ่อขายบ่ล่ะ เพิ่นว่าเอาอีกไหมวะ
อีหลียามมันคือสิได้ขายเนี่ย แต่ว่าประเด็นนี่มันคือเห็น
เชิงเวียดนามขาย